ประกาศเฮาอยู่ในอัน
เรื่องไปเก็บ
สบายดีพี่
ไหน
ออกมาเทกันสิ
น้องหมดสมองสุบอนที่เขามาเบิ่งมาส้มเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสโบซาแนล
เอาไปยังไงเนี่ยเจ๊ ปะ เขาสิด่า
สบายดีพี่น้อง เงา
มื้อนี้ก็เงางอยเลยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เงาห่วม
พี่น้องเอ้ยไปก่อนเด้อ
บ่ม่วนบ่ซื่นเลยมื้อนี้
ยิ้มก็ยิ้มแบบแห้ง
อืม <laughs> หมดคำสิเว้าอะไรพี่น้องเอ้ย
เบิดคำสิเว้า
จักสิเว้าแนวใดเนาะ โอ้เจอ่อนคือหนาหน่อยแท้บาด
ไปจ่อย
โจยเดียวไปหนาขอใหญ่กว่าเลยบาด
เจวอน
เฮ็ดเซเวเด้อบาด พี่น้องเอ้ย บ่มีแนวสิเว้าเลย เจวอนนั่น สิไปล่มทางหนัง <laughs>
เหมือนลูกขาว
บ่มีกระจิตกระใจเฮ็ดหยังแหละพี่น้องเอ้ย
เตรียมงานกับพืชกับผืด
อืม
หอดมือ จบงานว่าซั่น บ่มีการขบงาน จักสิว่าแนวใด เขาของบางส่วนก็ พากันทยอยกลับส่งคืนนะพี่น้อง
ประธานประเทศเสียชีวิตบ่ เพิ่นเลยบ่ให้มีการพบงาน บ่ให้มีการ จัดงานเนาะ เพิ่นให้ไว้อะหลอกอะไร บุญพระเวทก็สิได้แห่แต่ของอันเดียวมั่ง มั่งไปพอมันแล้วเนาะเอ้ย บาทนี้นะ วงที่มาตั้งไว้หันก็สิได้กู้เมื่อ ให้คณะคณะเสียเวลาเขาเจ้าไปแล้วพันหนึ่งเขาเจ้าสิมากู้วงเมื่อบาท พี่น้องเอ้ยบ่ได้เล่นได้ม่วนซะ ถ้าผู้ใดฝ่าพื้นเขาก็สิจับเขาคุก
อันยัง
เบิดเจวอน ว่าสิเฮ็ดสวยๆงามๆ
สาสิตื่นแต่ตีหาสิไปแต่งหน้ามา เก่ากูมาเป็นอมิตตา ก็สิบ่ได้เป็นแบบ
มาเป็นนางอมิตตา
สิบ่ได้เป็นบ่ได้เฮ็ดหยังนะพี่น้อง
คือสิบ่ได้แต่งชุดองค์ทรงเครื่องค่ะวะไปแห่ก็ไปแห่ธรรมดา ตีของไปกล่องของอันเดียว แนวนั้นติ โอ้ยเฮาตั้งใจไว้ว่าสิม่วนพี่น้องเอ้ย บ้านนี้เบียร์กับเขาเจ้าก็มาส่งให้เฮาแล้วเฮาสิขายนะ กระต้มขนมเฮาก็ไปคนมาเนาะ เออสิได้เอาไปส่งเบิดบ้านนี้พี่น้องเอ้ย อืมตาหน่ายเนาะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาเจ้านะกลุ่มนะเขาเจ้าว่าอยากให้เลื่อนไป เป็นวันที่เจ็ดวันจันทร์ งานเฮานี่สิเริ่มนี่วันวันเสาร์นี่เนาะ เขาจะให้เลื่อนไปวันที่เจ็ด จัดงานได้วันที่เจ็ดนี่เป็นวันจันทร์
เดินมือหนึ่ง
แต่บาดนี้คู่ อ่าซีนไข่นี่เขาเจ้าก็สิขาสิบุญนี่ก็ขาแล้วนี่หมูนี่
บางส่วน
บาดนี้เออบางส่วนบาดนี้ครูบาอาจารย์อีกบาดนี้ที่เพิ่นนิมนต์มาใส่บุญมื้ออื่น
ก็เดินทางมาแล้ว
ก็เดินทางมาแล้วบาด คันเฮาสิสงัดไว้หยุดไว้บ่บ่จัด อีหยังก็เตรียมการไว้เบิด
ครูบาอาจารย์กับมุนเรียบร้อย
อืม ครูบาอาจารย์ก็มนต์เรียบร้อยเลย แต่ก็เลยญาโทนเพิ่นก็เลยสิเฮ็ดให้พอมัน
พอมันแล้ว
พอมันแล้ว อืม เฮ็ดพอเป็นพิธีว่าซั่นซะเนาะ
เว้าได้
อืม
เว้าได้
เฮ็ดพอเป็นพิธีแล้วเฮาบ่ได้เฮ็ดยิ่งใหญ่หยังเน้นเฮ็ดพอมันแล้ว เนาะเฮ้ย ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาหลายมื้อเพิ่นก็อยากเมื่อเวียกเพิ่นแหล้วเนาะ เฮ็ดได้ได้ซะ มันคุ้มค่าตาแจนะ หากส่วนใหญ่หลายหม่องหลายบ่อนเขาเจ้าก็ เลื่อนพี่น้องเอ้ยผู้เขาเจ้าเลื่อนได้เนาะ บางบ้านก็จ้างคนหมอลำเรื่อง
เจ้าค่ะ เออกูบอกฮู้
บ้านหยังก็บ้านนาเตย จ้างหมอลำเรื่อง ก็ได้อันเลื่อนเขาเจ้าก็ได้ บ้านเฮานี่บ่ได้เลื่อนบ้านเฮาเฮ็ดคือเก่าแต่ว่า เฮ็ดในความสงบ เพิ่นว่าเฮ็ดในความสงบ บ่ได้เฮ็ดคือคือ ฟังแล้วเห็นเป็นเมื่อยแล้วบาด มีแต่โฮงทานไอติมเฮาก็ดำเนินการคือเก่ามื้ออื่น ทีมงานหมักหมวนเฮาก็จอด
งานหมักม่วงบ่
<laughs> กำลังเบรกตอนนี้ เบรกไว้ก่อน ว่าน่ะสุขสลากะ เว้ายังก็บอก เบิดแนวสิว่าหัวหน้าสุขสลากัน
อีหยังบ่
จะแม่นสาดเดี๋ยวนี้นะเงียบสงัดเลยบ่ได้เปิดตู้เปิดเพลงเลยพี่น้องเอ้ย ให้ไว้อะไร บ่ให้ม่วนให้ซื่น คันว่าอยากจัดก็ให้จัดอยู่ในความสงบเงียบเงียบ เฮ็ดพอเป็นพิธีพอแล้ว นี่ต้องเฮ็ดเสาๆคือเจวอนตอน
อ๋อข่อยกำลังไว้อะไรล่ะ
<laughs> ต้อง
ข่อยเสา
ต้องเฮ็ดโศกเฮ็ดเสา
เจ้าเมือง เจ้าเมืองข่อยตาย
<laughs> เดี๋ยวมันจะตาย
เอาอันเอาแววเอาแวว
ข่อยก็บ่อยากเฮ็ดซ้ำดอก บ่สลองบ่อยากฉลองดอก
ลุงพ่อตายบ่หรือว่าคนธรรมดาที่เราตาย
ไม่คนธรรมดาคือเฮาตายสิไปเป็นแนวนี้
ขออภัยสวะ นายเมือง
ประธานประเทศยังวะ
อืมประธานประเทศ
ประธานประเทศประธานบริษัทบ่
อืมเจ้าของประเทศ อ้าวหมักสไลเดอร์ก็เก็บแล้วบ่
เขาก็สิเก็บเขาก็สิเก็บแล้วตึงตึงติงก็บ่ได้
อืม
มันสิเป็นว่าขึ้นประโยคบ่มีเพลง
อืมปกติ
ขึ้นไล่ดูดขึ้นไล่ดูดหรอ
มื้อใดคือก็จะเปิดตั้งไว้ในหันบ่
อืมเขาจะกับป้าไว้นั่นแหละ
เมื่อคืนนี่ก็จะตั้ง
อืม
มันแดดอ่อนแล้วคันว่าขึ้นเก็บกันเนาะ
อืม โอ้ยเนาะมื้อนี้ผัดแดดได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เป็นใจบ่
อืม
เป็นใจอ่ะ อันนั้นก็ อากาศบ่เป็นใจ
อืม
สิ่งแวดล้อม
บ่ม่วนบ่ซื่นเลยข้อ
จักสิเศร้านั่นแหละเขาเจ้า
ข้อหักแต่แสะเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ยาอะไรเนี่ย
โอ้ย
ตาสวย
ลืมสบายดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะทุกคน
บุญก็บ่เป็นบุญ
น้องสุดดำ
หัว
เห็นแล้วดำจากสีขาวใช่ไหม
นักเรียนว่าสินักเรียนก็ซ้อมกันมาว่าสิมาฟ้อนใช้งานบุญก็บ่ได้ฟ้อนซะ
แผลกันดูเป็นสีขาวของกัน ขาวขาว
เปิดเครื่องเสียงบ่ได้ ยกเลิกเบิดทุกอย่างนะเนาะ
เธอสื่อยังก่อน
นี่แต่เฮ็ดเฮ็ดตามพิธีเฮ็ดตาม
อ๋อ บอกห้อง
ธรรมเนียมไปซื่อๆ
หนาเอวบอก โอ้บอกข่าวว่านี่ที่ไหนเด้อ
ครูบาอาจารย์ก็กำลังเดินทางลงมาแต่เวียงตอนนี้ก็มียังบ่ทันฮอดก็มี เบิดคำสิเว้า
สี่ค่ำเลย สี่
บ่ได้ตั้งวงก็เสียเงิน
เขาว่าให้เกินสามคำจะไปหอดสี่คำ
เสียเงินพันหนึ่งไปละละค่ะเขาจะมาตั้งวง โอ้ย
เสียดายดิ
เสียดายเด้ซื้อเบียร์นั่งกินสามคนเท่านี้ก็อิ่ม
โอ้ย
ได้สามรัง
มาเทมาแผนตีลังกา
อืมพันหนึ่งนะเฮ้ย
อืม
โอ้ยพันหนึ่งถูกเอาแวว
อืม
พันยกเลิกเลย
เลิกแล้วเขาจะสิมาเก็บ
โอ้โก
หารเมื่อ
ยังไม่ได้ตั้งไว้ยังเขาบอกให้เปิด
จะมันสาด
ก็บ่ให้เปิดเขาสิอันนั้นได้
เสียดายเงินได้เนาะพี่น้องเอาไว้ซื้อเจ็ดกินแหละกาตาลอยแหละกา
อืมว่าไปแต่ที่บ้าน
อืม
คนพอดบ่มีแล้วเงียบสงัดแล้วในวัดกันคือหมดเลย บ่คือคืนแล้วเปิดปักเลอะก็บ่ได้เปิดเพลงก็บ่ได้เนาะ ปกติมันก็เนาะ อันนี้เงียบจิ๊บบาดนี้ เงียบสงัดเลย
เสียมืออะไรก่อน
เสียงยังก็บ่มี
นายเมือง
อ้าวอย่างกับ
เสียวันที่สอง
เออมือว่านสะพอดอก จัง เขาประกาศบ่ให้ปาร์ตี้
เสียวัน เออ หมายปาร์ตี้
แต่วันที่สิบบ่ถึงวันที่สิบ
หอดวันที่เจ็ด หามปาร์ตี้ อย่าหาตากแดดได้เด้อ
แดดแท้ๆอู้บนไม่ตากแดด
แดดแท้ๆนี่
เป็นไข้เป็นหนาว
อืม
เขาสิเก็บเลย
นั่งอะนะว่าลงทุนยังก็นั่งอะนะว่าลงทุนซื้อสุดเบิดหกเจ็ดร้อยบาทว่าจะมาลงเสียบุญ
ใคร ใคร
อีปูเปี่ยวอ่ะ
บ่แก้วบ่
แก้ว
โอ้ยว่าซะบ่ได้หนุ่งซ้ำเฮาอ่ะ
โอ้ยฉันเจ็บเป็นร้อยบาทเจ๊ว่ามันพันกว่าบาท
ซื้อไปเรื่อยค่ะ
อืม
ระดับเจวอนเนาะ
ฉันน่ะหมดแปดแปดร้อยกว่าบาทนี่แหละ พากันซื้อเสือซื้อแพรมาหนุ่งบุญ
จะไปใส่ใส่บัตร
ฮะต้องการแล้ว
สำคัญก็เสือทีม
มื้ออื่นก็เสือทีม
มือเสือทีม
อืม
เอาเขาก็เมื่อเมื่อสงกรานต์เขาก็เปลี่ยนสองเถื่อ เออ บางทีก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่
คำคำมาแล้วก็ใส่สูตรอันนั้นเนาะ
เออเปลี่ยนชุดอันนี้มีการสลับชุด
คำคำมาก็ใส่สูตรแป๊บปั๊บปั๊บ
อ๋อ
ตอนเล่นก็ใส่เสือทีม
อืม
อืม
มาว่าแล้วกัน
เป็นได้กะ
เปลี่ยนสูตร
เปลี่ยนเสื้อก็ไม่ได้หดหน้า
วันที่เจ็ดที่แปดก็เจอกันกับทีมงานหมอกมวนนี่คือเก่า
อืม แล้วเฮ็ดได้ได้บัดนี้เบียร์เฮานะอัน สิป้าไว้นี่แหละอัน แล้วสงกรานต์มันเหลือเท่าใด
เขาเอาเมื่อไรได้อะเม
เขาให้เขาเอาเมื่อพอแห้งจะเบิ่งเนาะ
อุ้ยเขามาเอาบ่นี่
เขาให้พ่อใหญ่ข้ามหอบขาเขามาเอาเลย
มาเอาแล้ว
เอาเมื่อเลยป่ะ
บ่
อืม
เบิดอันเบิดแล้ว
เอาเข้ากายมา
อืม พ่อใหญ่ข้ามตามมาเขาให้เอาเมื่อไว้
อันบดข้างล่างเฮ้ย
เออนี่มันไว้
เบิดทางเจ้าเอาไว้ขายอืมดีดี
เอาเมื่อแล้ว
อืม เบียร์ก็เอาเมื่อหมดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่ขนมน้ำดื่ม
อืม
พวกอันนี้ไอ้เดี๋ยวตะเวนเล่นไปขึ้นพระเจ้าอันนี้
สิไปส่ง จะไปส่งมือได้บัด
เลยจะเอาไปขายเขาเอา เอา เดี๋ยวออกเจอคุณยอมยันเอามือ
คือ อืม พวกขนมขนมเอ้ยกะ ยืนเอาขึ้น
ไว้ขายเขาเลยจะบอกเวทีทำการต่อกันละลายมันเลยมันไว้ขาย
อืม
ในตะเวนก็แก๊สละแสนปลายบ่ อ่านบนในวินนั่นแหละ
อืม
หากเขาเอาอยู่เนาะเฮ้ยในตะเวนไปขายเนาะ
เอาไว้เขากินต่อทำขายเอาไว้ปกติเราก็ขายอยู่แล้วบนลูก
อืม
อืมขนมก็เลือกเอาก็ได้มันอันนั้นจะไว้ขาย
เขาก็เอาแต่ของดีๆมามัน
เออ
อืม
เขาไม่ได้เอาปกหลอกปกแก
อืม
ไอ้พวกที่ขึ้นเนี่ยคือจอกนี่แหละ
เลย
ถุง
อืม
ทุกอย่าง
จอกถุงยาง
อืม
แล้วก็ อะไรวะ ที่สองที่สู้อะไร
อืมเอาไปคืนเบิดกายนะพี่น้องเอ้ย
พวกไอ้ขายได้กะ ให้เราแยกบินออกเนาะ
ทุกอย่างจบ
สิบอกชะปูนะประมาณอาทิตย์หนึ่งว่าจะไปถอขาย
ทุกอย่างจบแล้วบัดนี้พี่น้องมันบ่มีการจัดการจัดงานเกิดขึ้น
ไม่มีเงินถอก
อืม มีการจัดงงจัดงาน
จบ
มีแต่
โศกเศร้าไว้
บริบูรณ์
อืมมีแต่การโศกมีแต่ความโศกเศร้าสลดใจ
อะไร
ยังอีกสามปีพอกัน
เสียพอทีมแห่งชาติไป เนาะ
อืม
โอ้ยเอาลาลงเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าขอบคุณขอบคุณสมองสบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
บายดี
บายดี